สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เมย์แสงสิริโกมลค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 ค่ะ หรือว่ารุ่นเสือน้อยนะคะ รุ่นองค์นี้จะเป็นโค้ดบุ๋มนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ ถ้าเริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จดจำใบหน้าหลวงพ่อสุดรุ่นนี้เอาไว้นะคะ ถ้าพระเก๊นะคะ ใบหน้าก็จะเพี้ยนออกไปจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดต่างๆ ด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ บริเวณสังคติตรงหัวไหล่ตรงนี้ค่ะ จะมีเส้นแตกออกมานะคะ นี่ ยาวไปถึงหอหีบเลยค่ะ จะมี2เส้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งจะบางๆหน่อย นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่จะเป็นโค้ดบุ๋มนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลายกระหนกอะค่ะ ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งนะคะ จะต้องมีเงาซ้อนค่ะ ส่วนขององค์นี้เนี่ย อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมจะเห็นเป็นลักษณะเป็นเงาซ้อนเลย ต่อไปมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยจากยันตรงนี้นะคะ จะมีเส้นแตกบางๆตรงนี้ออกไปนะคะ นี่เส้นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกคนดูขอบในเหรียญนะคะ ขอบในเหรียญนะคะ ถ้าไล่ลงมาเนี่ยจะเริ่มมีเป็นเส้นซ้อนแล้วค่ะ จะมีเป็นเส้นซ้อนอันนี้ทั่วเลยนะคะ ยาวมาจนถึงฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามยันนะคะ กับตัวอักษรพวกนี้นะคะ จะมีเป็นเงาซ้อนอยู่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม จะมีเป็นเงาซ้อน อันนี้นะคะ จะเกิดจากการขยับของบล็อกค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ใช้พิจารณาได้ในกรณีที่พระเลี่ยมมานะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูตัวตัดค่ะ ตัวตัดของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นลักษณะตัดฉีกครึ่งค่ะ ส่วนรอยตัดที่เราดูได้ชัดๆนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ประมาณ 10 นาฬิกาค่ะ ของฝั่งนี้นะคะ นี่ถ้าพลิกมา ปึ๊บ จะเห็นเป็นรอยบ้างชัดๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่จะเช่าหาเหรียญหลวงพ่อสุดแท้ๆสวยๆมาไว้ในครอบครองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ